เป็นไงบ้างเหนือสำหรับวันเกิดวันเกิดปีนี้
วันเกิดปีนี้เป็นไงบ้างคะ
จริงๆ ปีนี้ค่อนข้างพิเศษปกติหนูจะไม่รับงานวันเกิดใช่จะอาศัยนอนเฉยๆ แต่ว่าปีนี้พอมาแบบรับงานวันเกิดก็รู้สึกตื่นเต้นนิดหน่อยเพราะว่าแบบจะเจอคนเยอะเลย
อ่า
ทำไมถึงตัดสินใจล่ะคะที่แบบเออปีนี้จะรับอะไรอย่างเงี้ย
เอาเปลี่ยน
เพราะว่าลังโคมมีงานใหญ่ในวันนี้รู้สึกว่าเออเราก็ต้องมาร่วมงานใช่
เรียกงานเรียกค่าตัวเพิ่มหรือเปล่าคะเนี่ย
อ๋อไม่ไม่ไม่ค่ะ
มีโอกาสได้ไปทำบุญอะไรบ้างยังเหนอวันเกิดตัวเอง
ยังเลยค่ะวันนี้ทำงานตั้งแต่เช้า
ปกติเวลาเหนือวันเกิดตัวเองต้องไปทำบุญไหมหรือว่ามีอะไรพิเศษไหมอะ
หนู เออสมมติก็จะกินข้าวกับที่บ้านแล้วก็ใช้เวลาพักผ่อนเลย
แต่วันนี้ปีนี้ก็ยังไม่ได้เริ่มเลยว่าต้องมาทำงาน
ยังไม่ได้ทำอะไรสักอย่างใช่ค่ะ
หลายคนอาจจะ
มีอะไรที่แบบคาดหวังในปีนี้ไหมที่อยากบอกให้ตัวเองอะไรอย่างงี้ปีนี้
ย้อนหลังไหมคะ
เออ
อยากให้แมวที่เลี้ยงไว้รักค่ะ
แสดงว่าแมวไม่รักเหรอตอนนี้
แมวไม่ค่อยรักใช่
ทำไมทำไมเป็นอะไรทำไมไม่ล่ะ
แมวชอบหนีหนูหนูชอบแบบน่าจะชอบเหมือนแบบ งื้มๆเขาอะไรอย่างเงี้ยใช่ค่ะ
เที่ยว
เจเจให้อะไรบ้าง
ยังเออยังไม่ได้คุยกันจริงจังเลยค่ะตอนนี้เจก็ไปทำงานใช่
แต่ก็เจก็มีลุงอวยพรวันเกิดใน
ก็ปกติใช่ค่ะ
มีการนัดฉลองกันย้อนหลังอะไรอย่างงี้ไหมคะ
ยังไม่มีค่ะตอนนี้แต่ละคนคิวงานแบบยาวไปเลยใช่
เห็นรูปที่เขาลงอวยพรวันเกิดในไอจีอะ
เห็นแล้วเห็นแล้ว
เป็นไงครับความรู้สึกหลังจากเห็น
ก็โอเคดีที่เลือกแล้วเพราะว่ามีรูปที่แย่กว่านี้เยอะเลย
อันนี้ถือว่ายังไม่เบา
ปีนี้ถือว่าปราณีแล้วใช่
ทำไมเขาตั้งใจแบบเขาตั้งใจเหมือนจะแกล้ง
จะแกล้งเราเหรอ
แกล้งอะไรอย่างเงี้ย
อาจจะไม่ได้ตั้งใจแต่ว่าเวลาหนูอยู่ปกอยู่บ้านปกติที่ไม่ได้มางานหนูจะไม่ได้แต่งหน้าอยู่แล้วเลยค่ะมันก็เลยจะเป็นรูปแบบหลุดๆอยู่กับเพื่อนเพื่อนอยู่กับเขาอะไรอย่างเงี้ยเยอะค่ะ
เขามีของขวัญอะไรไหมฮะให้ไหมครับปีนี้
ยังไม่รู้เลยค่ะ
ลุ้นลุ้นไหมคะเราแบบนี่ลุ้นไหมว่าเขาจะทำเซอร์ไพรส์หรืออะไร
เออไม่ไม่ค่อยลุ้นขนาดนั้นค่ะ
ค่อยลุ้นด้วย
มันไม่ค่อยเป็น
เพราะจริงหนูไม่ค่อยลุ้นเวลาแบบวันเกิดว่าแบบจะได้อะไรอยู่แล้วอะไรอย่างเงี้ย
แต่ปกติทุกวันเกิดแต่ปีแต่ละปีที่ผ่านมาเขาจะมีของขวัญให้ทุกปีใช่ไหมเด้อ
ก็บ้างๆบางทีก็เลทบ้างหรืออะไรบ้างตามสะดวกอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
เราก็ไม่ไม่ได้ซีเรียสอะไร
จริงๆหนูไม่ได้ซีเรียสกับวันเกิดขนาดนั้นอยู่แล้วค่ะ
คือเราไม่ได้แบบว่ามี moment ด้วยวันเกิดเราต้องอยู่กันสองคนไปทานข้าวกันหรือว่าเฉลิมฉลองกันหรือว่าอะไรอย่างเงี้ย
ไม่เอาค่ะ
พวกเราจะไม่เป็นแบบนั้นเลย
ไม่ค่อยเอาเลิกสะดวกค่ะ
เอาเรื่องสะดวก
จริงๆ plan วันนี้จบงานกับแบบจะมีกินข้าวกับที่บ้านหรือเป่าเค้กอะไรเล็กๆอะไร
มี fitting งานต่อค่ะ
โอ้ยทำงาน
โอ้ย
เหมือนเราแบบทุ่มเวลาให้งานเลยรัว
แสดงว่าทำงานไม่ไม่เป็นไร
อะไรนะคะ
แสดงว่าวันนี้ไม่รวมกัน
แสดงว่าวันนี้ทำงานแน่นๆเลย
จริงๆแล้ววันอื่นจะไม่มีอาจจะมากองรวมวันนี้ก็ได้
<laughs>
เออถือว่าเป็นของขวัญวันเกิดเลยเนาะลุยงานอะไรอย่างเงี้ย
ตั้งใจจะซื้อของขวัญอะไรให้กับตัวเองบ้างฮะสำหรับวันเกิดปีนี้
หนูซื้อเรื่อยๆอยู่แล้วค่ะหนูก็เลยไม่ได้คิดว่าแบบวันเกิดต้องซื้ออะไรแบบชิ้นใหญ่อะไรอย่างเงี้ยค่ะ
แสดงว่ามันก็เหมือนวันปกติหนึ่งวันเนาะ
ใช่ใช่ค่ะ
ปีนี้จะมีโปรเจกต์ไหมฮะ
เออ
ของบริษัทเห็นเจบอกจะมีโปรเจกต์ใหญ่ของบริษัท
มีค่ะกำลังคุยคุยกันอยู่ค่ะ
โปรเจกต์นั้นพอจะเปิดเผยได้บ้างอย่างครับโปรเจกต์
เป็นแนวไหนอะเนอะ
เจไม่บอกละสิ
เออ
อ่าเจไม่ยอมบอก
หนูก็ไม่บอกค่ะ
<laughs> แต่เจบอกว่าจะมีใกล้ๆแล้วจะ launch ออกมาแล้วอะไรอย่างเงี้ย
ใช่ใช่ เชื่อเจได้เชื่อเจได้
เออเป็นคู่กัน
เป็นงานที่เรา
ไม่บอกด้วย
หนูจะไม่หลุดอะไรออกไปเลยค่ะใช่ค่ะเดี๋ยว
เลยนะอุบไว้ก่อน
เป็นงาน
รอเดี๋ยวรอชัวร์ก่อนแล้วเดี๋ยวเดี๋ยวจะบอก
อ่า แต่คือเป็นงานที่ตั้งใจมากเจบอกตั้งใจมากแบบถึงขั้น
จริงๆก็ตั้งใจทุกงานค่ะแต่ว่ามันดันเป็นงานที่ค่อนข้าง challenge พวกเราซะหน่อยอะไรอย่างเงี้ย
เห็นบอกเจบอก
แต่ว่าถ้าออกมาคือเซอร์ไพรส์เลย
เออ
ไม่แน่ใจ
ไม่แน่
เจบอกต้องต้องต้องทุ่มทุนเยอะมากต้องเร่งทำงานเพราะจะต้องเป็นทุ่มโปรเจกต์นี้
ก็ด้วยก็มีส่วนค่ะ
จะหลุดแล้วจะหลุดแล้ว
จะหลุดแล้วมีสติก่อน
แสดงว่าแสดงว่าต้องทุ่มเงินไปเยอะ
อ่า
มันก็ไม่ได้ขนาดค่ะแต่ว่าหมายถึงว่ามันเป็นงานที่เราสองคน บางคนไม่ได้ทำมานานบางคนยังไม่เคยทำอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ก็คือเป็นเป็นงานที่แบบไม่เคยอยู่ในไลน์ที่ตัวเองเคยทำมาก่อนอย่างนั้น
ใช่ใช่ใช่ค่ะ
แต่
จะหลุดแล้วไม่ไม่ตอบแล้ว
แต่ไม่ตอบแล้ว
โอเคค่ะ
ไม่ตอบ
มันใกล้แล้วมันค่อยๆมาแล้ว
ใกล้แล้ว
ดูละคร ซีรีส์ ซิตคอม วาไรตี้ คอนเสิร์ต และทีวีออนไลน์ได้ทางแอป oneD.